สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ของ Money App นะครับ วันนี้อยู่ในแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า crazy rock นะครับ มีการอัปเดตล่าสุดนะครับ เกี่ยวกับการถอนเงินแบงค์เขียวนะครับ ตอนนี้มีเงื่อนไขเพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือเงื่อนไขของการหาแตรสีทองนะครับผมในส่วนของการถอนเงินสีเขียวนะครับ หรือธนบัตรสีเขียวนั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งแตรสีทองอันนี้นะครับจะมาจะหามาได้ก็ต่อเมื่อเรามีแตรสีม่วงสามอันนะครับ เรามีแตรสีม่วงสามอันนะครับ เราก็จะได้แตรสีทองมาหนึ่งอันนะครับ ซึ่งครั้งที่แล้วนะครับผมลอง แลกเปลี่ยนนะครับแตรสีม่วงสามอัน แล้วก็ได้แตรสีทองมาหนึ่งอัน ผมก็กดข้ามคิวตอนนั้นอยู่ในอันดับที่หนึ่งร้อยสี่ เอ็หนึ่งร้อยห้า พอกดปั๊บนะครับ มันเลื่อนขั้นแค่หนึ่งก็กลายเป็นหนึ่งร้อยสี่นั่นเองนะครับ ก็เลยยังไม่สามารถที่จะรับเงินตรงนี้ได้อีกนะครับ ต้องทำภารกิจหาแตรเพิ่มนะครับ ซึ่งการหาแตรก็มาจากการเชิญเพื่อนและการทำภารกิจรายวันนะครับ หาธงสีแดงให้ครบหนึ่งร้อยก็จะได้ในส่วนของแตรสี ม่วงนะครับหนึ่งอันด้วยกันตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะ ในส่วนของการเล่นเกม ตอนนี้นับอยู่ใน ระดับที่สองร้อยสามสิบสองนะครับ เล่นจนถึงระดับที่สองร้อยสี่สิบก็จะได้เงินสีเขียวอีกห้าสิบบาทนะครับผมนะ ก็นะครับเป็นเกมที่ ดีนะครับ เพราะว่าเล่นสนุกนะในสองเกมนี้นะครับ ใครที่เล่นแล้วแล้วก็ถอนเงินสีอะไรอยู่นะครับคอมเมนต์บอกกันหน่อยทุกคนนะ ก็ในส่วนของเกมนี้นะครับผมนะ เรานะครับเป็นการเล็งนะครับ เล็งให้โดนนะครับ นี่ทุกคนนะ ให้โดนในส่วนของ monster นะครับ แล้วก็อย่าให้โดนในส่วนของคนนะครับผมนี่ทุกคนนะ ถ้าโดนคนขึ้นมานะครับ ก็จะ ล้มเหลวแบบนี้เลยทุกคนนะ นี่ปั๊บ นี่ทุกคนนะ ก็คือพยายามทำยังไงก็ได้นะครับ อย่าให้โดนคนนะ แล้วก็ให้โดนในส่วนของ monster นั่นเองนะครับผม อุ้ยอ่า ถ้าหากว่าเรารู้สึกว่ายากเกินไปนะครับ เราสามารถที่จะ กดข้ามด้วยการดูวิดีโอตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ทุกคนนะหลังจากที่เรากดข้ามเมื่อกี้ แล้วก็ดูวิดีโอจนจบไป เราก็สามารถผ่านด่านนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นการผ่านด่านด้วยกันนะครับ ด้วยการอะไรเอ่ย ด้วยการข้ามนั่นเองนะครับเหลืออีกสามด่านทุกคนนะสามด่านนะครับ ผมก็จะสามารถที่จะชนะได้แล้วนั่นเองนะครับผม ก็คือนะครับ ก็คือผ่านแค่สามด่านนะครับ ผมก็จะมีโอกาสชนะแล้วทุกคนนะ ชนะก็นะครับทำให้ผมนั้นได้รับเงินสีเขียวอยู่ด้วยกันห้าสิบบาทนะครับ เพราะว่าเงินสีเขียวก็จะหาได้จาก การทำประมาณนี้เลยทุกคนอ่ะด่านสุดท้ายทุกคนนะ อ่านี่คือเงินสีเขียวนะครับผมนะ ก็อีกเรื่องหนึ่งคือเอาแตรหาห้าอันแล้วก็มาแลกเป็นเงินสีเขียวก็ได้เหมือนกันนะครับผม นี่นะครับ ได้ไหม ไม่ได้ โอ้ย โดน เอาตรงนี้ดีกว่า ไม่ไปนะครับ เดี๋ยวผมกดข้ามดีกว่านะครับ โอเค ทุกคนนั่นก็ผ่านเป็นเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามารับรางวัลใหญ่ก็คือเป็นในส่วนของธนบัตรสีเขียวนี่ทุกคนนะ ก็เป็นการหาบัตรสีเขียวแบบนี้เลยทุกคนนะ แล้วก็ที่เหลือก็คือเล่นต่อไปให้ครบ สามร้อย ด่าน แล้วก็ สามร้อยหกสิบ ด่านก็จะได้รับธนบัตรสีเขียวที่เหลือนั่นเองนะครับ ส่วนภารกิจนะครับ เป็นภารกิจรายวันแนะนำให้เราทำทั้งหมดนะครับผมนะ ก็จะได้รับในส่วนของอ่าธงแล้วก็ธงสีแดงเพื่อที่ว่าเราจะรับเปลือกหอยเคี้ยว แล้วก็เพชรแล้วก็แตรนะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือเราก็จะได้รับในส่วนของเหรียญด้วยนะครับ เหรียญสีเหลืองตรงนี้นะครับ เหรียญสีเหลืองตรงนี้ก็จะมาสะสมที่เมนูถุงตรงนี้นะ ซึ่งผมก็ทำการถอนล่าสุดวันที่ สิบเก้า เดือนตุลาคมที่ผ่านมาจำนวนอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม บาทนะครับ ก็ถอนได้จริงนะครับตรงนี้นะครับผมนะในส่วนของแอปนี้ถอนขั้นต่ำเพียงแค่ สิบ บาท หรือเท่ากับ หนึ่งหมื่น คะแนนนะ ก็คือใช้เหรียญอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะครับ เท่ากับอยู่ที่ สิบ บาทนั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งเราก็ต้องหาเหรียญนะครับ หาเหรียญจากการทำภารกิจรายวันก็จะได้รับอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบ คะแนนด้วยกันนะครับ หาเหรียญจากการเชิญเพื่อนนะครับ ก็จะได้รับ หกพันสี่ร้อย คะแนนด้วยกันตรงนี้นะครับ ก็อันนี้คือได้รับสูงสุดนะครับ ไม่ใช่ว่าเชิญปั๊บได้รับเลย หกพันสี่ร้อย ไม่ใช่นะครับผมนะ ส่วนจากการเล่นเกมเหรียญที่เราได้รับจากการเล่นเกมจะมาถูกสะสมที่เมนูหีบสมบัตินะครับ ซึ่งเมนูนี้เราก็ต้องไป ทำภารกิจตรงนี้นะ คือเวลาแลกเปลี่ยนตรงนี้ให้ครบ สองร้อย ครั้ง แล้วก็สะสม Love Point นี่ทุกคนนะ ก็คือข้อหนึ่งคำอธิบายของกล่องนะครับ ตรงนี้นะ เราจะได้ทั้งหมดก็ต่อเมื่อนะครับ จะได้เหรียญที่เราสะสมมาทั้งหมดก็ต่อเมื่ออะไรเอ่ย หนึ่ง การแลกรางวัลแต่ละครั้งจะทำให้คนได้รับ Love Point พร้อมโอกาสได้รับธนบัตรและเหรียญกล่อง ก็คือตอนที่เราแลกตรงนี้ทุกคนนะ กดแลกแลกตรงนี้เราจะได้รับเป็น Love Point ด้วยแล้วก็รับเป็นเหรียญด้วยนั่นเองนะครับ สอง เมื่อการแลกรางวัลเสร็จสิ้นเหรียญกล่องทั้งหมดจะถูกถอนออกโดยอัตโนมัติยิ่ง Love Point สูงเท่าไหร่ โอกาสได้รับเหรียญก็จะยิ่งสูงขึ้นสูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เมื่อครบ สองร้อย นะครับ ระบบก็จะถอนอัตโนมัตินะ เหรียญที่เรามีอยู่จะได้รับเต็มจำนวนก็ต่อเมื่อเรามี Love Point สูงนะครับผมนะ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเอาเกณฑ์ตรงไหนจากไหนเท่าไหร่ ถึงจะได้เต็มจำนวนนะครับผม ข้อ สาม ก็คือไอเทมที่จำเป็นสำหรับการแลกรางวัลแบบมาตรฐานจะแตกต่างกันไป สี่ การแลกรางวัลขั้นสูงจะให้รางวัลที่สูงกว่านะครับ ก็อันนี้การแลกรางวัลขั้นสูงตรงนี้จะได้รับรางวัลที่สูงกว่าการแลกรางวัลปกตินะครับผมนะก็คือจะได้ แตกต่างจากในส่วนการแลกรางวัลขั้นสูงนั่นเองนะครับผมนะ ส่วนการเชิญเพื่อน วิธีการก็กดที่ปุ่มคำเชิญ แล้วก็คัดลอกนะครับข้อความตรงนี้ แล้วก็คัดลอกเนื้อหาตรงนี้ก็ได้เปลี่ยนข้อความข้างในก็คือกดเปลี่ยนอย่างใดอย่างหนึ่งทุกคนเห็นไหม ถ้าจะเอาเป็น คิว อาร์ Code ก็คือเอาตรงนี้ได้เลยนะครับ พอเราเอาข้อมูลมาแล้วอย่าลืมคัดลอกรหัสเชิญของเราตรงนี้ได้เลยนะครับ พอเราคัดลอกเสร็จนะครับ ให้คนที่เราต้องการเชิญให้เขามาใส่ที่ช่องนี้นะครับ ก็คนที่เราแนะนำไปเขาจะได้ สามสิบ บาทเป็นเงินสีเขียวนะครับ รหัสเชิญ สามหกห้าเจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์สาม นะครับ ส่วนเราจะได้รับก็ต่อเมื่อนะครับ คนที่เราเชิญเล่นเกมผ่าน ห้า ด่านจะได้ไป สามร้อยยี่สิบ เหรียญกับอีก หนึ่ง เพชร นะครับ สูงสุดอยู่ด้วยกันคือยี่ก็คือ ห้า ครั้งนะครับผมนะก็คือสูงสุด ห้า ครั้ง ห้า ครั้งก็คือต้องผ่านด่านทั้งหมดอยู่ด้วยกัน หนึ่งร้อย ด่านนะครับ แล้วก็จะได้เพชรทั้งหมด ห้า เพชรด้วยกัน นั่นเองนะครับ อันนี้คือเป็นเงื่อนไขของการรับเหรียญแล้วก็รับเพชรจากการที่เราเชิญเพื่อนนะครับ ส่วนภารกิจรายวันก็แนะนำให้เราไปทำทั้งหมดเลยนะ อันนี้คือการเชิญเพื่อน อันนี้คือการดาวน์โหลดและเล่น แล้วก็อันนี้สำเร็จ ห้า ครั้ง ต้องทำ ห้า ครั้งถึงจะได้ไป เก้าสิบห้า เหรียญกับอีก สิบ ธงสีแดง อันนี้คือแต่ละครั้งที่เราทำสำเร็จจะได้ไป เก้าสิบห้า เหรียญกับ สิบห้า ธงสีแดง อันนี้คือดูวิดีโอแต่ละวิดีโอจะได้ไป สามสิบ เหรียญกับ สี่ ธงสีแดง อันนี้คือการดูวิดีโอสะสมทั้งหมดนะครับ ก็จะได้ไป เก้าสิบห้า เหรียญกับ สิบห้า ธงสีแดงนั่นเองนะครับผมนะ แล้วก็เล่นเกมผ่านด่าน สามสิบ ด่านจะได้ไป หกสิบ เหรียญกับ สิบ ธงสีแดง แล้วก็ออนไลน์ก็คือเล่นแอปนี้จนถึง สามสิบ นาทีจะได้ไป สามสิบ เหรียญกับ ห้า ธงสีแดงนะครับผมนะ ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะ วันนี้ก็มาอัปเดตในส่วนของการถอนเงินสีเขียว ต้องหาแตรนะครับ เพื่อที่ว่าจะเลื่อนนะครับ อันดับเป็น หนึ่งร้อย ลงมาก็สามารถถอนได้นั่นเองนะ ผมถอนที่ หกร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ได้โบนัสเพิ่มอีกทุกคนนะ ตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะ ก็หวังว่าจะได้รับการถอนกันทุกคนนะครับ ส่วนการถอนที่ง่ายที่สุดคือการถอนเหรียญตรงนี้แหละทุกคนนะ สะสมเพียงแค่ หนึ่งหมื่น เหรียญก็สามารถถอนได้เลยอยู่ที่ สิบ บาท ไม่มีเงื่อนไขเพิ่มเติมนะครับ ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับแอปนี้นะ แอปนี้ถอนเงินได้จริงนะ ถอนเงินได้จริงกันทุกคน ถ้าหากว่าเพื่อนๆนั้น ทำตามเงื่อนไขไม่ทำผิดกฎนะครับ สะสมเหรียญครบ หนึ่งหมื่น เหรียญก็สามารถถอนได้แล้วนั่นเองนะครับผม ก็มีคำถามคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ